ครับผมก็สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตเหมือนเดิมครับวันนี้แสงไม่มีและฝนใกล้จะตกแล้วก็เลยเอาตัว ตัวนี้เป็น Daiwa Sprinter นะครับเบอร์ เอส ที หนึ่งพัน ดี เอ็กซ์ อ่า มาให้ เลือก ชมกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง คลิปเท่าไหร่เพราะว่าค่าการมองเห็นมันไม่ค่อยจะเปิดค่าการมองเห็นจะไปเน้นเรื่องรูปภาพซะมากกว่านะครับก็เลยเออ นานๆจะได้มาทำสักทีหนึ่งเพื่อเป็นการเดี๋ยวคลิปมันจะไม่ต่อเนื่องอ่า นี่ครับ เอาให้หมุนให้ดูก่อนเลยเนี่ย อืม ลื่นๆนะครับรอก ขนาด ตัวนี้ก็ประมาณ บี จี สิบห้า นะครับหรือเทียบเท่าก็ประมาณเบอร์ สี่พัน เบอร์ สี่พัน ของรอกตลาดทั่วไปนะครับ spool สวยงาม สวยงามดีอ่า นะ spool สวยงามดี ก็มี มี การวางใช้งานบ้างตรง spool นิดนึงอ่าถลอกถลอก แต่รอก ระบบเฟืองระบบภายในของเขายังนุ่มลื่น smooth ดีนะครับเนี่ยเห็นไหม ระบบเฟืองของเขา อ่า หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงดีครับหน้ารอกตัวหน้ารอกดีดแข็งแรงดีปอแปะปอแปะ roller roller ลื่นๆครับทำงานนะครับ roller อ่าอันนี้ อันนี้เป็นคราบกาวนะครับไม่ใช่สนิมนะ ใช่ไหม อ่า เป็นคราบไอ้ไอ้นั้น จาระบีมันมันไหลออกมา ไม่ใช่สนิมนะหมดแล้วอ่า อ่าเดี๋ยวผมเช็ดจาระบีที่มัน หลุดลื่นออกมาให้ อืม ก็โดยรวม สภาพ เป็นรอกขนาด ไซส์มาตรฐานใช้งานนะครับเบอร์สิบไอ ตัว บี จี สิบ เท่ากับ บี จี สิบห้า เนี่ยอ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปวางวางบนฝ่ามือก็ยังประมาณครึ่งของฝ่ามือนะครับเป็นไซส์มหาชนคนนิยมนั่นแหละ พูดง่ายๆอ่าถ้าเป็นสีทองถ้า spool เป็นสีทองก็ก็จะนึกว่าเป็น บี จี เลยล่ะ <laughs> ครับตัวนี้เป็น ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ก็จะมีลวดลายที่ spool อ่าเป็นลาย ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับถ้าถ้าไม่มีรหัส ดี เอ็กซ์ รหัส ดี เอ็กซ์ ก็จะมีลวดลายอ่านิดๆหน่อยๆเป็น option ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะอ่าแขนแขนพับได้ครับแขนพับเก็บอ่า อ่า knob หมุนลื่นๆครับ knob ลื่นๆอยู่ ลื่นๆตัวเปิดปิดท้ายใช้งานดีดเด้งแข็งแรงดีครับเปาะแปะเปาะแปะ อ่า ฟังก์ชันการทำงานพับเก็บยืดออกมาดีดล็อกอัตโนมัติพับ ใช้งานนี่จะหมุนให้ดู ครับลื่นๆ เนาะมาดูข้างนี้ครับถ้าสนใจก็ เช่นเคยครับทักมาผมทักมาทาง inbox นะผมจะตอบได้เร็วเลยถ้าทักมาทางคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะช้านิดนึงครับผมมันไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเนาะ ช่วงนี้ก็ มาลง คลิปคลิปละวันวันละคลิปพอครับเพื่อเป็นการรักษายอดเอาไว้ ส่วนมากก็จะเป็นลงเป็น ภาพ นิ่งให้ดูอีกทีครับ เก็บปลายทางไม่ต้องถามนะครับไม่มีนะครับ ส่งจริงแน่นอนครับครับ ส่งจริงตรงปก แน่นอนไม่จกตาครับไอ้รอกราคาถูกๆแล้วมันลดราคาให้อีก ท่านกำลังหลงกลเป็นเหยื่อนะครับ <laughs> ฝากไว้ครับฝากไว้ให้คิดนั่นแหละ